Nissan Navara 2025 ยังคงรักษาความเป็นกระบะสายลุยที่ไว้ใจได้ พร้อมอัปเกรดดีไซน์และฟีเจอร์ใหม่ให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานด้านธุรกิจและไลฟ์สไตล์มากยิ่งขึ้น ตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้าของรุ่นใหม่นี้ดูดุดันและทันสมัยมากขึ้น ด้วยกระจังหน้าใหม่และไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบเสริมให้ดูแข็งแกร่งและโดดเด่นยิ่งกว่าเดิม เส้นสายตัวถังที่ชัดเจนพร้อมความสูงจากพื้นถนนที่ยังคงเหมาะกับเส้นทางออฟโรด ในขณะที่ไฟท้ายและฝากระบะหลังมีการปรับเล็กน้อยเพื่อความลงตัว รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายแบบทั้งแบบตอนเดียว King Cab และ Double Cab ซึ่งเหมาะกับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์หรือใช้ในชีวิตประจำวัน ขุมพลังยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด สองจุดสาม ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดที่ลื่นไหลและตอบสนองดีเยี่ยม Nissan ยังให้ความสำคัญกับความสบายในการขับขี่ โดยใช้ระบบกันสะเทือนหลังแบบ multi-link ที่ให้ความนุ่มนวลทั้งบนทางเรียบและทางขรุขระ ประหยัดน้ำมันได้ดีและทนทานเหมาะกับสไตล์การขับของคนไทยที่เน้นทั้งพลังและความคุ้มค่า ไม่ว่าจะบรรทุกของหรือออกทริปต่างจังหวัด นาวาร่าคันนี้พร้อมลุยเสมอ ภายในห้องโดยสารถูกปรับปรุงให้พรีเมียมและล้ำสมัยยิ่งขึ้น ห้องโดยสารเงียบขึ้นด้วยการเก็บเสียงที่ดีขึ้น พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ง่ายดายรุ่นสูงยังมีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้จอดหรือขับในพื้นที่แคบสะดวกยิ่งขึ้น เบาะนั่งและพวงมาลัยออกแบบใหม่ให้นั่งสบาย รองรับการขับทางไกลได้ดีมีช่องชาร์จ ยู เอส บี และช่องแอร์ด้านหลังเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสาร เหมาะมากสำหรับคนไทยที่ต้องใช้รถในชีวิตประจำวันและเดินทางไกลบ่อย ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถสวนทางขณะถอยหลัง ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและต่างจังหวัดปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ราคาของ Navara สองพันยี่สิบห้า ยังคงอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ และถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ อีกทั้งยังมีบริการหลังการขายและศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับลูกค้าชาวไทย ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่แข็งแกร่ง ขับสบายและมาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัย Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆที่ Car Garage ช่องของคนรักรถตัวจริง